เคยเห็นลูกประคบมีหูบ่ค่ะ ลูกประคบพันธุ์ใหม่ สวัสดีค่ะ ประธานกลุ่มนะคะ มื้อนี้ก็จะมาสาธิตการเฮ็ดลูกประคบพันธุ์ใหม่แบบมีหูนะคะ เป็นหยังตอนนี้ผ้าคือมีสีสันลายสก๊อตสวยงามนะคะ มีหูพร้อม มีหูไว้เพื่อเฮ็ดหยังนะคะ สาธิตให้เบิ่งนะคะ เฮ็ดหยังได้แหน่ เอามาห้อยไว้นะคะ เป็นผ้าขี้ริ้วสำหรับเช็ดมือก็ได้นะคะ เฮ็ดหยังได้อีก เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ นั่นล่ะ วาง เอาสินค้ามาวาง ผ้าปูโต๊ะ เอาหยังมาวาง รองกันเปื้อนนะคะ น่ะ สวยงามนะคะ ได้หยังได้อีกนะคะ เป็นผ้าขี้ริ้ว เช็ดโต๊ะนะคะ ถูพื้น ถูโต๊ะนะคะ เช็ดถูทำความสะอาดก็ได้ เห็นบ่ค่ะ ซักก็ง่าย ซักออกง่าย ผึ่งก็ง่าย กะทัดรัด เหมาะเจาะ เหมาะมือ ใช้กะทัดรัดนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ทีนี้หนูก็จะมาสาธิตการเฮ็ดลูกประคบนะคะ ลายผ้าสวยๆ ที่ไม่ใช่แค่เป็นแค่ลูกประคบสำหรับประคบบรรเทากล้ามเนื้ออย่างเดียวนะคะ เนี่ย สีนี้ทำแล้ว บางเว้น ลูกแรกเหี่ยแตกเลยจ้ะ จะมาสาธิตลูกนี้นะคะ ใกล้เคียงกัน ลายเมื่อกี้นี่แหละ เฮ็ดเป็นบ่ค่ะ ได้อยากเฮ็ดตาม เฮ็ดเบิ่งนะคะ จัดวางผ้าให้เหมาะสมนะคะ ขนาดผ้า 40 คูณ 40 นะคะ กว้างยาว หยุมมาที่นี่ หยุมสมุนไพรค่ะ อันนี้คือเป็นการสาธิตนะคะ บ่ได้วัด ก็คิดว่าลูกนี้ก็ประมาณ 100 กว่ากรัมเนี่ยจ้ะ ประมาณ 104 105 150 กรัม ประมาณเนี้ยจ้ะ จัดตามสะดวก สบาย อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่โขลก หว่านไฟ ขมงขมิ้น การบูร ส่วนผสมของกลุ่มนี่แหละค่ะ โขลกกันแล้วเรียบร้อย หอม ฟุ้ง ชื่นใจ สะเทือนฮอดหู <laughs> หอมมากนะคะ แล้วก็จับหยุมมาที่นี่ จับมุมนะคะ สามด้านก่อน จัดวางนะคะ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ให้สมุนไพรมากองรวมกันมุมใดมุมหนึ่งนะคะ เพื่อหยุมนะคะ หยุมแล้วก็จับจุ่มกันไว้ค่ะ บี้ บี้ แล้วก็บดนะคะ บดเข้าไป บดเข้าไป บี้เข้าไปค่ะ หลังจากที่บดแล้วก็บี้จนได้ที่แล้วนะคะ จับวางได้ รู้สึกว่ามันเหมาะมือกลมดีนะคะ จับวางได้เหมาะมือ เอ๊ะ รู้ยังว่าจับวางได้ยังนะคะ พอจับวางได้แล้วก็เตรียมนะคะ เชือกนะคะ เตรียมเชือกแล้วก็มาฮัดนะคะ ฮัดให้มันแน่น พอจับรัดแน่นแล้วนะคะ ก็ดึงนะคะ จับรัดแน่นแล้วก็ดึงทุกมุมนะคะ ดึงทุกมุม ให้มันตึง ให้มันกลมนะคะ เช็คว่ากลมหรือยัง พอเหมาะพอมือหรือยังนะคะ เช็คเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมพับด้ามจับนะคะ ให้พอดีนะคะ แล้วก็พับทั้งสองข้างนะคะ พับแล้วก็ม้วนเข้าหากันให้เรียบร้อยนะคะ ซ้ายขวาด้านบนนะคะ พับให้เรียบร้อย มีใครตามไม่ทันบ้างคะ ค่อยๆดูช้าๆนะคะ ไปแบบฟ้าวๆเล็กน้อยนะจ๊ะ เกือบ10กว่านาทีพุ่น ผู้เฮ็ดก็เมื่อย ค่อยๆเฮ็ดไปเด้อค่ะ ถัก เข้ามุม ถักไปเรื่อยๆ ถักจนแน่นนะจ๊ะ เพราะซั้นหูกระต่ายหูจับน่ะ เวลาดึงขึ้นนะคะ มันจะลุยลุยออกมาเป็นผ้าแบบอันนั้นเลยเด้อค่ะ ค่อยๆจับ ค่อยๆมัด เอาตามถนัดเลยเด้อค่ะ ถักเก็บไปเรื่อยๆ ตามชอบจะพันจั่งใดก็ได้ค่ะ ตามใจชอบ แต่ว่าลูกประคบของกลุ่มนะคะ จะค่อนข้างจะเป๊ะจักหน่อยนะคะ ทั้งด้ามจับ รอยถัก เก็บมุมเก็บด้ายให้เรียบร้อยนะคะ เก็บมุมเก็บด้ามให้เรียบร้อย แล้วก็ ทำ ค่อยๆทำนะคะ สวย กลม เห็นไหมคะ หอมฟุ้ง แล้วก็ แพ็ค พร้อมจำหน่ายนะคะ ประโยชน์นะคะ นอกจากจะ เป็นลูกประคบที่สารพัดประโยชน์แล้วนะคะ ยังสามารถเอา มาใช้ได้อย่างอื่นอีก หลังจากที่ใช้นึ่งใช้ประคบตามบริเวณจุดต่างๆที่ปวดเมื่อยบริเวณตามกล้ามเนื้อส่วนต่างๆแล้วนะคะ ส่วนผสมของสมุนไพรที่อยู่ในลูกประคบก็ หลังจากใช้แล้วก็ทิ้งได้เลยนะคะ ปลอดภัย กับธรรมชาตินะคะ เป็นปุ๋ยต่อ ส่วนผ้านั้นก็นำมาซัก นะคะ ตามปกติแล้วก็สามารถนำมาเป็นผ้าขี้ริ้วหรือผ้าเช็ดมือ ผ้าปูโต๊ะ ผ้าสารพัดผ้านะคะ แล้วก็เอามาเช็ดทำความสะอาด ส่วนต่างๆได้นะคะ สารพัดประโยชน์จนกว่าน้องเขาจะขาดจะยุ่ยนะคะ แต่คิดว่าคงทนแล้วก็นำกลับมาใช้ได้อย่างยาวนาน ก็หวังว่า จะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ มีคำแนะนำหรือติติงยังไงก็น้อมรับไว้เพื่อแก้ไขแล้วก็พัฒนาต่อไป ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ สมุนไพร ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสมุนไพรชีหัวโนนค่ะ ลูกประคบพันธุ์ใหม่นะคะ นอกจากจะเป็นเพียง แค่ลูกประคบแล้วยังมีครีมลูกประคบด้วยนะคะ ที่อยู่ตรงขวามือของทุกท่านนะคะ ฝากติดตามฝากรับชม ลองใช้ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ พัฒนาต่อไปขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แทนแทนแทน สวยค่ะ นี่ก็จะเป็นการสาธิตนะคะ ว่าใช้ลูกประคบเสร็จแล้วจะใช้ผ้าต่อยังไงบ้างนะคะ ยังที่ว่าล่ะค่ะ ผ้าถูพื้น ซัก แล้วก็เอามาแขวนเป็นผ้า เช็ดมือ นะคะ หรือ เอามาเช็ด แก้วเช็ดขวดเช็ดโต๊ะเช็ด ต่างๆ นับว่าเป็นนวัตกรรมของการใช้ลูกประคบได้สารพัดประโยชน์อีหลีค่ะ